สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม yakuza ภาค 5 นะครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับ จาก episode ที่แล้วนะครับ ไม่มีเวลามายิ้มแย้มแบบนี้แล้ว ตอนนี้สำนักพิมพ์กำลังรออยู่ ต้องรีบเอาบทความไปส่งนะครับ สถานีนั้นอยู่ที่ถนนโคเมบุรวา ไป
あ、やべ、
เอ้ยบ้าเอ้ยลืมไปเลย
忘れて。
เกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะ
俺の3万。
เงิน 30,000ฉันมีไหนอ่ะ รอหน่อยมาได้เหรอครับ
後にしてよ。
ถ้าผมไม่รีบเอาบทความไปส่งแล้วก็ผมจะไม่ได้เงินมาจ่ายคุณเลยนะ
急ぎで原稿入れないと宇野さんに返すお金ももらえなくなっちゃうんだから。
返す気もねえくせによく言うぜ。
ฉันขอบอกเลยนะฉันรู้สึกว่านายไม่อยากจะจ่ายฉันเลยสักนิดเนี่ยฮะ
んなことないって。
มันไม่จริงเลยสักนิดครับ ผมจะรีบเอาไปจ่ายคุณเลยเมื่อผมได้เงินมาแล้วจากบทความของผม
原稿料もらったら宇野さんとこ直行しようと思ってたんだからさ。
どうせあの闇金にも同じこと言ってんだろ。
นั้นได้เลยวันนั้นก็พูดอย่างนี้เหมือนกันให้กับคนปล่อยเงินกู้ ถูกต้องเลยใช่ไหมล่ะงานที่นี้ฉันจะเดินไปส่งนายที่ทำงานเราจะได้ไม่หนีไปอีก
図星だ。逃げられないように仕事場まで同伴するぜ。
เอาจริงอะ
マジで？
おめえ、いつから闇金に借りてるんだ。
เฮ้ยแกไปยืมเงินในผลปล่อยเงินกู้น่ะทำไมอะ
闇金って高杉さんのとこから？
คนปล่อยเงินกู้คุณหมายถึงคุณทาคาสุกิเหรอครับ
あ
รู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นตอนที่เขาเพิ่งย้ายมาที่คินิอิโชนะครับ
あ、あの人が金栄町に来たばかりの頃だから、
ประมาณปีก่อนมั้ง
1 年くらい前かな。
あいつは相当やばい金貸しだって噂だぜ。
นายน่าจะรู้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับเขานะ ไม่ใช่หรือยังไง
やばいって？
คุณหมายถึงเรื่องว่าที่เขานั้นมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับแก๊งนาโกย่างั้นเหรอ
名古屋組とつながってるってこと？
噂だけどよ。
ครับ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะ
名古屋組って
แก๊งนั้นมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
怖いのかな？
そりゃお前。
เฮ้ยก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิพวกเขาเป็น yakuza ใช่นะไอ้โง่เอ้ย
宇野さん、名古屋組の組員って見たことある？
แล้วคุณเคยเห็นของแก๊งนาโกย่าอะไรนี่หรือเปล่าครับเนี่ย
俺はね。
ก็ส่วนตัวแล้วฉันก็ไม่เคยเห็นหรอกนะ
俺も
เหมือนกันเลยครับมันเป็นเวลาตั้ง 15 ปีแล้วตั้งแต่ที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ผมไม่เคยเห็นคนของแก๊งนั่นเลยนะครับ
金栄町に来て15 年だけど、名古屋組どころかyakuza っぽいやつさえあんま見たことない。
อีกอย่างผมไม่เคยเห็นมีใครท่าทางเหมือน yakuza แถวนี้เลย
声でけえよ。
เฮ้ยเบาเสียงนายหน่อยสิ
でもまあ、多分どっかにはいるんだろうよ。
ฉันว่าบางทีเขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
噂だと、
มีเรื่องเล่ามาว่าคน
蕎麦屋の出前が間違えて名古屋組の事務所に入っただけで、
ส่งโซบะเนี่ยไปเจอกับออฟฟิศของพวกเขาเข้าโดยบังเอิญ
目ん玉すり抜かれたとか聞いたぜ。
รู้ตัวอีกทีผู้ชายคนนั้นผู้น่าสงสารต้องสูญเสียตาไปข้างหนึ่งเลยนะ
とにかくこの辺じゃ書き込みがなる組織って言われてんだ。
คนเขาลือกันว่าไอ้แก๊งนี่แหละเป็นคนควบคุมกฎหมายของเมืองนี้ไว้
そこと繋がってるようなやつから金なんか借りたらお前本気で殺されかねないぜ。
นายไปยืมเงินกับคนที่มีความเกี่ยวข้องกับแก๊งนั้นนายอาจจะตายก็ได้นะ
宇野さん、
คุณโอโนะครับ รู้สึกว่าคุณเป็นห่วงผมเลยนะครับเนี่ย
俺のこと心配してくれてんの？
มันก็ต้องอย่างนั้นนะสิถ้านายโดนจัดการเรียบร้อยแล้วก็แล้วเงิน30,000ฉันหายไปดิ
そりゃそうだろう。お前が死んだら3万返ってこねえもんよ。
ちゃんと返すっていつかは。
เฮ้ยยังไงผมก็ต้องจ่ายให้คุณสักวันหนึ่งแล้วนะ ไม่ใช่สักวันหนึ่งต้องวันนี้
いつかじゃなくて今日。
โอ้ยทำไมล่ะครับ
なんでさ。
นี่ฟังนะมันมีสาวคนใหม่เข้ามาอยู่อาบอบนวดที่ฉันชอบไปฉันอยากจะเป็นคนแรกไปเปิดสกอร์เธอ
行きつけの店に今日新人の子が入ったんだよ。どうしても一番に味見したくてな。
หรือว่าบางทีที่คุณพูดเนี่ยหมายถึงจูเลียจัง
それって、シャチホコ娘のジュリアちゃんのこと？
ที่ซาชิโฮโกะมุซุเมะ อ่าฮะรู้สึกว่านายนี่จะทำตัวเหมาะสมเป็นคนทำงานสายนี้
さすが風俗ライター、よく知ってんな。
宇野さん、ほんと新人好きですね。
เลยนะ แม่รู้สึกว่าคุณนี่ชอบมือสมัครเล่นเสมอเลยนะใช่ไหมครับ
でもあの子って、元マッドマックスのナナコちゃんだろ？
แต่คุณรู้อะไรไหมครับเธอคนนั้นเคยทำงานในแมสแม็กในนามชื่อว่านานาโกะมาแล้วนะครับ
え？あのおばはん？
อะไรนะไอ้ยายแกนั่นนะสิ่งที่เธอทำทั้งหมดก็แค่เปลี่ยนทรงผมแต่งตัวใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อ
店変えて源氏名変えただけ。
マジかよ。
ในวงการเท่านั้นเอง โอ้ยตายเหอะเฮ้ยจะไปไหน
あ、待て！
あれ？ちょっと編集長、
เฮ้ยหัวหน้าเงินที่เหลือของผมล่ะครับ
いつもより少なくないですか？
ไอ้งั่งเอ้ยแกไม่รู้หรือไงว่าแกน่ะพลาด deadline ของงานของเราเนี่ยไปกี่ครั้งแล้ว
でも印刷には間に合うでしょう。
แต่คุณก็ยังส่งเข้าเครื่องปริ้นทันไม่ใช่หรือไงเล่า ใครเขาส่งลายมือห่วยๆแบบนี้กันบ้างเขาไม่ทำกันแล้วไปหางานทำใหม่ไปถ้านายไม่อยากทำตามกฎของพวกเราครับผมเข้าใจแล้วนะ
ああ、はいはい、わかりましたよ。豪華に焼肉でもって思ったけど、
โอ้คิดว่าจะไปกินเนื้อย่างซะหน่อย
ここは回転寿司でセーブするか。
สงสัยต้องไปจบที่ซูชิที่ร้านสะดวกซื้ออีกแล้วสิ
高杉さん。
ทาคาซุกิซัง
回転寿司？
เรื่องซูชินี่มันเรื่องอะไรเนี่ยทำไมนะถึงคิดจะใช้เงินทันทีนายได้มาแล้ว
ギャラもらったら慌て口越せるんじゃなかったの？
全額持っていくってのはなんとか。
ล่ะ ได้โปรดเอาไปหมดเลยนะครับได้โปรดเห็นใจผมด้วยเถอะผมยังไม่ได้กินอะไรเลยนะตั้งแต่เมื่อวาน
昨日から何を食べてたって。
おいおい、
นะ อะไรกันนายได้เงินมาแค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ
どうなってんだよ、風俗代頼みやがってな。全額もらっても利子分も足りねえじゃん。
มันไม่ใกล้เคียงเลยไงกับที่นายติดหนี้ฉันอยู่ ไอ้ตายเหอะลูกสาวฉันยังได้เยอะกว่านี้ซะอีกสำหรับแตะเอียปีใหม่ของเธอ
うちの娘のお年玉だってもっとあるぜ。小2 だよ。
แล้วเธอก็เอาอยู่แค่ป
こんなんじゃ永遠に完成できねえな。
.4 เองนะ นายไม่มีทางใช้หนี้ของนายหมดได้แน่ถ้าเป็นแบบนี้
いよいよ板金屋の社員。
รู้สึกว่านายต้องไปทำโรงงานเหล็กที่ฉันเคยเสนอแล้วล่ะ
そればかり。
保険金で元本返して、
อะไรก็ได้ครับอย่าให้ถึงเรื่องนั้นเลยค่าประกันของนายจะจ่ายหนี้ให้ฉันได้พอแน่นอน
障害者保障で利子返して。
เอาเนี่ย
宛名自分で書け。
เซ็นให้ฉันหน่อยสิ
残金
เอาละตอนนี้นายยังติดหนี้ฉันอีก 1,327,534 เยน
132 万7534円と。
ตีโฮมรันและได้เงิน 5,000 เยนเพียง200 เยนต่อครั้งเท่านั้น ตอนนี้มีเงินเหลือเพียง217 เยนเท่านั้นเองการไปหวดโฮมรันนั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวของฉันตอนนี้ ต้องรีบไปซะแล้วที่ถนน ซูมุกิ มุ่งหน้าสู่ที่ตีเบสบอลนะครับ ไป รู้สึกว่าสายนี้จะมาจากสำนักพิมพ์นะเนี่ย สวัสดีครับนี่นิชิดาพูดนะมีเรื่องอะไรกันเหรอ เกี่ยวกับเรื่องบทความที่นายเพิ่งส่งเข้ามาลายมือของนายเนี่ยมันอ่านยากมากเลยนะ แม้กระทั่งคีย์สำคัญในผลงานของนายก็ยังอ่านยากเลยฉันคิดว่าฉันอยากจะถามเรื่องนี้กับนายสักหน่อยอ่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้แน่นอนสิฉันขอโทษด้วยนะ ฉันค่อนข้างรีบนะวันนี้เอาเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ เอาเป็นว่าเริ่มจากคลับที่นายไปแล้วกันชื่ออะไรนะ คลับฟูโตโมโม่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับไป คลับชื่อฟูโตโมโม่เพื่อน อ๋อนี่เขียนว่าฟูโตโมโม่เลยตัวหนังสือแม่งกระโดดกระเด้งไปมาอ่านไม่ออกเลย เอาละต่อไปนะ ชื่อสาวที่นายรีวิวมาเนี่ยชื่ออะไร มิวกี้จังไงครับใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด มิวกี้จัง ไม่เอานะเพื่อนนะน่าจะรู้นะว่าชื่ออะไรอ่ะมิวกี้จังไง เฮ้ยเรามีคนไม่พอนะที่นี่อ่ะมีใครบางคนส่งงานก็ช้าแถมยังลายมือห่วยต่างหากนะอุ๊ นายพูดถูกฉันสมควรได้รับมัน <laughs> ไม่มีอะไรผิดของผิดฉันเองแหละ แค่นี้แหละขอโทษนะที่ต้องเสียเวลานาย ไม่เลยความผิดฉันเองละอย่าทำงานหนักเกินไปล่ะ วันนี้คงยังนอนไม่ได้แน่ๆคงต้องรีบไปสนาม batting center ก่อนแล้วไป วันนี้เขามีราคาลดพิเศษครั้งละ200 เยนนี่จะเป็นโอกาสครั้งเดียวของฉัน
よし、行くか。
ปุ่มทั้ง4นี้ บอกถึงการตี หวดไม้ไปในตรงไหนโอเคมา มั่วๆไป มาแล้วอ้าวทีเดียวร่วง แค่นี้เดินมาตั้งไกลไปโถเอ้ย
おばちゃん、当たったよ。
คุณป้าผมรันแล้วนะครับ
またあんたか。
โอ้ยเธออีกแล้วงั้นเหรอ ผมก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะครับ
俺だって来たじゃねえよ。
ก็ดีนะเพราะว่าเริ่มต้นเดือนหน้าฉันจะจ่ายรางวัลให้เฉพาะ
来月からはホームラン賞の対象は3 番打席だけにするでね。
คอร์สระดับ3เท่านั้น เพราะลูนั้นเป็น simulator ของสวดะจากทีมกีแกน
東京ギガンツの沢田。あそこでホームラン打った客はまだおらんからね。
ไม่มีใครตีโฮมรันได้เลย
あんたも
นั่นน่าจะทำให้เธออดรางวัลแล้วนะ
あいつにはかなわんだろう。
<laughs> พิสูจน์สิว่าฉันพูดผิด
悔しかったらいっぺん打ってみや。
ナイスバッティング。
ตีได้สวยไปเลยนะ โอ้ไม่นะ
学生時代野球部だったから、
นายเคยตีเบสบอลสมัยอยู่มัธยมอย่างนั้นเหรอ
どんな人間にも
เดาว่า คนเราต้องมีดีสักอย่างแล้วนะ
一理あるもんだね。
คุณทากาซึกิซังอย่าทำแบบนี้กับผมเลยนะครับ
高杉さん、これだけは勘弁してくださいよ。俺が小銭を取り上げないのは
ทำไมนายคิดว่าฉันให้นายเก็บเศษเหรียญไว้ล่ะ
お情けだ。お前の行動なんて全部知ってんだよ。
มันเดาไม่ยากเลยนะว่านายจะทำอะไรกับมัน ได้ level up นะครับ การตี side story ของชินาดะนี้ก็คือเรื่องของการตีเบสบอลนะครับ ชินาดะ batting skill จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราทำ challenge ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ โทรศัพท์
よう、
เฮ้ย
ギャラ入ったんだろ。
ได้ยินมาว่านายเพิ่งได้เงินมางั้นเหรอ
牛島さん。
โอ้คุณอุชิจิมะซัง
酒の生産がてら飲みに行こうや。
แวะมาดื่มสิแล้วมาจ่ายเงินที่นายค้างฉันไว้ด้วย
それが。もはや金がないってか。
เรื่องมีอยู่ว่านะครับอย่าบอกนะว่านายใช้หมดแล้วอะ
しょうがねえな。今日のお通し、
ยังไงก็ตามนะวันนี้จะทำสตูมิโซะที่นายชอบนะ
あんたの好きな味噌煮込み作ったんだ。とにかく店に顔出しゃ。本当
แวะมาก็แล้วกัน จริงเหรอครับ
ありがとう、牛島さん。
ขอบคุณนะครับคุณอุชิจิมะ
待っとるで。
ฉันเก็บที่ไว้ให้นายนะอย่าเป็นลมไปสักก่อนล่ะ
無理したらいかんよ。
นี่สิเพื่อนแท้ ต้องรีบไปหาคุณอิชิจิมะแล้ว ก่อนที่สตูจะเย็นหมด เขาอยู่บนถนนคูมาโนะ ไป ไม่ถนนนะครับย่านคูมาโนะนะบุรวาเป็นย่านนะ ไป move ชีวิตแม่งรันทดไอ้นี่ ลำบากลำบนหาตังก็โดนเก็บใช้หนี้หมดทำงานรายวันเลย
いらっしゃい。
ยินดีต้อนรับครับเอานายนั่นเองชินาดะ
おお、あんたか。
คุณอิชิจิมะซัง
牛島さん。牛島さんの人情に涙が出そうっすよ、俺。
ผมตื้นตันจริงๆนะครับกับความใจดีของคุณนะ
何言っとるんだ。
ไม่ต้องร้องไห้ฉันหรอกนะ
本当は月払うまで水一杯飲ませためや。
นายไม่มีทางได้กินน้ำสักแก้วเดียวนะจนกว่านายจะจ่ายหนี้ที่นายค้างฉันไว้แต่ถึงกระนั้นฉันก็รับของฝากนะ
だって、商品券でもええから回収しなさい。え？なんで知ってんすか？
คุณรู้เรื่องนั้นได้ไงครับ
たけえ。俺は商店会長だで。
ไอ้งั่งเอ้ยฉันเป็นหัวหน้าชุมชนนะเว้ย
あんたがホームラン打ったら、
ฉันบอกพวกเขาให้โทรหาฉันเลยถ้านายนั้นตีโฮมรันได้แต่ไอ้เธอไอ้แกนั่น
俺んとこに連絡するように言ってあるんだわ。ほら、
เอานี่ไป
これ一杯5000 円。
5,000 เยน และนี่จะเป็นของนาย
それが、
คือนะครับเรื่องมัน อะไรนะอย่าบอกนะว่านายใช้ไปหมดแล้วนะ
何？商品券すらもうあれせんのか。
頼む、
ได้โปรดนะครับคุณฮิจิมะ
牛島さん、今日だけは許して。
ปล่อยครั้งนี้ให้ผมสักครั้งเถอะนะครับ
今日何も食べてないんだよ。
ผมไม่ได้กินอะไรเลยมาทั้งวันแล้วเนี่ยประตูทางออกอยู่ทางนั้นนะ
お出口はあちらです。足元の段差に気ぃつけや。
แล้วระวังโดนประตูหนีบล่ะ
お願いします、牛島さん。
ได้โปรดนะครับคุณฮิจิมะซังผมกินอะไรก็ได้
何か一品でいいですから。
ようそんなこと言うね、品田。
นายนี่หน้าด้านหน้าดูนะชินาดะ
前はよく食わしてくれたじゃないですか。
แต่คุณเคยปล่อยผมกินฟรีๆหลายครั้งแล้วอะ
だって
มันไม่ใช่ของฟรีนายไม่รู้หรือไงว่านายติดหนี้ฉันขนาดไหนเนี่ยฮะ
たまりにたまったツケがいくらになっとると思っとるんだ。偉いのはみんな一緒だわ。
ทุกวันนี้เราการเงินก็ฝืดเคืองกันหมดแล้วแหละแต่ถ้าพวกเราช่วยเหลือกันแล้วก็เราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข
でもなんとか助け合って楽しく生きてこうとしとるんだわ。あんたはそんな人の優しさに甘い。
แต่นายเนี่ยกำลังเบียดเบียนคนอื่นอยู่นะ
おい、
เอ้ยสปาเกตตีของกูอยู่ไหนเนี่ยหิวนะลูกเว้ย
あんかけスパゲティ遅えぞ。まだか。
はい、
ครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟแล้วครับ
もうすぐだわ。
แปลกนะครับไม่ค่อยเห็นคนจากสายงานยากุซ่านี่แถวนี้เลย
珍しいね。地系の人がこの辺うろつくなんて。喪服着てるみたいだけど、
รู้สึกเหมือนเขาแต่งตัวเพื่องานศพอะไรสักอย่างเลยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย
何かあっ
見んといて。
อย่าไปจ้องมองมาก
東城会と近江連邦って知っとる？
นายรู้จักแก๊งโทโจกับแก๊งโอมิหรือเปล่า
関東と関西のでかい屋さんの組でしょ？
รู้สึกว่าเขาจะเป็นแก๊งใหญ่จากฝั่งคันโตและคันไซใช่ไหมครับ
そうだ。
ถูกต้องแล้วล่ะ
そこの幹部の
มีคนพบว่าอุซุมิและทาเคชิซึ่งเป็นคนจากทั้งสองแก๊งนั้นกลายเป็นศพอยู่ที่เมืองนี้
安住と高地って男が今日禁煙で死んどったとさ。
え、
อะไรนะครับพวกเขาถูกฆาตกรรมเหรอ
殺された？
พวกเขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
いや、ついてねえ。
โอ้ นั่นโชคร้ายจังเลยนะครับ
その遺体を引き取りやら事故を起こした野郎を取っちめるとかで、
ดังนั้นพวกเขาก็เลยมาที่นี่เพื่อเก็บศพ แล้วก็กำลังตามล่า
両方の組織の人間がこの辺をうろついてるらしいわ。
คนที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายมีคนเต็มพื้นที่ของเราไปหมดเลย
この辺yakuza 見ないから好きだったのにな。
ที่จริงผมชอบที่นี่นะครับเพราะผมไม่ค่อยเจอพวกยากุซ่าพวกนี้
無一文で来るあんたに比べたら、
แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้กินแล้วแปะอย่างนายนะ
よっぽどええお客様や。そうそ
ใช่ใช่
う。極道に加え変な男も最近この辺をうろついてるらしいわ。
นอกจากพวกแก๊งพวกนี้นะยังมีคนแปลกๆป้วนเปี้ยนอยู่ในเมืองเราด้วย
変な男？
คนแปลกๆเหรอครับ
帽子を深くかぶってマスクした怪しい男が
รู้สึกว่าจะเป็นคนแปลกๆที่ชอบใส่หมวกปิดบังใบหน้าใส่แมสไว้
禁煙で誰か探してるらしいわ。
ตามหาใครสักคนในเมืองนี้อยู่
やばいやつかもしれんから
คนจะเรียกคนแปลกๆแบบนั้นไม่งั้นนะอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้
変に関わってはいかんな。
あれ？
เอา
マスター今日混んどるね。
ร้านเต็มจังเลยครับเนี่ย
今カウンター開くで座れるがね。
อ๋อไม่ต้องห่วงครับที่ว่างเคาน์เตอร์จะว่างเดี๋ยวนี้แล้วล่ะครับ
よう、
ว้าวว่าไงพ่อคนฉลาด
風俗レアターのウィ
คุณคือคนที่อยู่ที่บริษัทรักษาความปลอดภัยนี่ครับคุณโอโนะใช่ไหมเนี่ย
確か警備会社の大野さんでしたっけ？あんたが出しゃばってくれたおかげで
ใช่แล้วต้องขอบคุณนายที่มาจุนจ้าทำให้ฉันต้องโดนเจาะรูที่แก้มเนี่ย
わしの顔に穴が開いてまったがね。どうしてくれるの？
แกมีความสุขมากสินะไอ้บ้า
それは大変ですね。
อุ้ยฟังดูแย่จังเลยนะครับ
ジュースがほっぺから漏れるでしょ。
เวลาคุณดื่มน้ำเนี่ยน้ำมันไหลออกมาจากรูหรือเปล่าครับเนี่ย
たけ！
เย็ดแม่มเอ้ย
この怒りどこにぶつけたらいいか教えてちょう。
แกไม่รู้หรือไงว่าแกทำให้ฉันโดนอะไรบ้างฉันเครียดมากเลยนะ ก็อาจจะไม่นะครับผมเสนอให้คุณลองไปปลดปล่อยความเครียดที่สนามตีเบสบอลดูนะครับมันเป็นที่เหมาะสมมากเลย
そうだな、バッティングセンターなんてどうでしょう。あれ結構いいストレス発散になりますよ。ふざけとんのか！
แกล้อฉันเล่นอยู่แล้วไงเนี่ยฮะ
ふざけてないよ。
ไม่ใช่เลยนะครับ แกต้องล้อฉันเล่นแน่ๆนี่ฟังนะครับคุณไม่มีสิทธิ์มาโทษผมนะ
大体さ、逆恨みにも程があるんじゃない？
อะไรนะ
あんた、
คุณรู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าไอ้ไม้นั่นเป็นไม้ปลอมไม่ใช่หรือไง
最初っからあのバットが偽物だって知ってたんでしょ？
อะไรฉันไม่รู้ว่าแกหมายถึงเรื่องอะไร
わかりやすい動揺しちゃって。
โอ้ยคุณทำตัวนี่ไม่เนียนเลยนะครับ
最初っからひびか何か入れといた偽物とすり替えて鳥山さんに運ばせたんですよね。
คุณน่ะ แอบสลับเปลี่ยนของจริงกับของปลอมแล้วก็โยนเรื่องความผิดทั้งหมดให้กับโทริยาม่าไม่ใช่หรือยังไงถ้าแกไม่หยุดพูดอีกแล้วก็ฉันจะปิดปากแกเดี๋ยวนี้ละ
わけわからんこと言っとると嘘話じゃなくマジでいかんぜ。
ให้ผมถามคุณหน่อยนะครับคุณคิดว่าผมเห็นไม้ที่หักแบบนี้มาตั้งกี่ร้อยกี่พันอันแล้วล่ะ
図星。俺が今まで何百本割れたバット見てきたと思ってんだよ。落としたくらいあんな割れ方するはずないんだよ。
ผมรู้เลยว่าความจริงไม่มีทางเป็นไปได้ที่ไม้มันจะหักได้ถ้ามันตกลงไปเฉยๆ
鳥山さんにわざと破損させて弁償させた上に、
ไม่ใช่ว่าคุณวางแผนโยนความผิดให้กับโทริยาม่า
自分たちでお宝バットをせしめようって悪巧みでもしてたんじゃないの？
ให้จ่ายค่าชดเชยขณะที่คุณเก็บของจริงเอาไว้เหรอครับ ถ้าแกรู้มากขนาดนี้แล้วก็ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากจัดการแกให้หายไปจากโลกนี้ซะ
そこまで見当ついとるんだ。消したる。
あれ？
เอา
名古屋組に勝ち込みさせるんじゃないの？
คุณจะไม่ลองพึ่งแก๊งนาโกย่าเพื่อนของคุณกันเหรอครับ
クソだ。
เรื่องนี้มันเรื่องส่วนตัวเว้ยหัวขวด
お宮の悲鳴で
เพียงสิ่งเดียวที่ทำให้แผลในแก้มฉันรู้สึกดีขึ้นได้นั่นคือการได้ยินนายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
癒してもらおうか。後悔させたるわ。
เทปเปโอโนะ โดนกูสิ เอาไปกินก่อนเลยนี่แน่กระแทกเขาให้ นี่ต่อยหลบ อุ้ยมันก็หลบว่ะ เอาไงอุ้ยหลบอีกแล้ว นี่แน่ทีบโอ้ยโดนกระแทกบล็อกบล็อกบล็อกต่อยแรงไว้ไอ้นี่ เอาคืนไปอุ้ย ยันกูด้วย นี่แน่หยิบไม้ขึ้นมาต้องเจอไม้ ฟาดฟาดฟาด เอาดิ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 นี่แน่กระทืบ ตบด้วยไม้ นั่นโอ้โหเป็นชุดเป็นชุดเหรอนี่แน่ทืบ หนึ่งชุดเอาไป ยังต่อยเบาอยู่เลยนะครับเราไม่ได้อัพอะไรเลยตอนนี้ นี่แน่อ้าวพลังขึ้นกระทืบหน้าเขาให้เรียบร้อย
この金は早返したる。
ฉันต้องล้างแค้นแกแน่จำไว้ให้ดี
覚悟しときゃよ。
ให้ตายแล้วเป็นวันที่วุ่นวายจริงๆเลยเนี่ยทีนี้เอาไงต่อล่ะฉันน่าจะกลับบ้านดีกว่าไปกลับบ้าน โอ้โหเจอเรื่องอีก นายเป็นใครอะ
金栄町で
ฉันตามหาใครสักคนอยู่ได้ยินมาว่าเขาอยู่ที่เมืองนี้
ある男を探している。
牛島のマスターが言ってた人か。
นายน่าจะเป็นคนที่คุณอิชิจิมะบอกฉันแน่ๆเลยอะ
町の人たちも不気味がってるぜ。
นายจะทำให้คนอื่นกลัวนะนายรู้ตัวไหม
平和な禁煙に揉め事持ってこないでよね。
เมืองนี้มีปัญหามากเพียงพอแล้วนะโดยที่ไม่ต้องมีนาย
俺が探している男、
คนที่ฉันกำลังตามหาอยู่นั้น
一見この町に溶け込んで暮らしている。
เขากลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ดีมาก
誰もその男のことを知らん。
ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นใครมาก่อน
元プロ野球選手の
ในอดีตที่เขาเคยเป็นนักเบสบอลระดับอาชีพ
過去。心当たりが。
พอจะนึกอะไรออกไหม
知るわけねえじゃん。
เอ้ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย นายแน่ใจนะ
知るわけないじゃんか。気を抜くと
แต่มันก็ยากอยู่นะที่จะซ่อนสำเนียงโตเกียวอ่ะ
まだ東京の言葉が出る。元名古屋ワイバーンズ
ฉันรู้ว่านายคือใคร
背番号47
นาโกย่าเวลเวิร์นเบอร์
品田達夫。
47 ทัตสึโอะชินาดะแล้วฉันก็มีงานให้กับนาย
お前に頼みたい。お前が15年前に全てを失うことになる
จำลูกซาโยนาระโฮมรันนั้นได้ไหม
9回裏のサヨナラホームラン。
ลูกที่ทำให้นายต้องเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป
その真相を
ฉันอยากให้นายหาความจริงว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
調べてほしい。
โอเคนะครับวันนี้คงแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่ episode หน้านะครับสวัสดีครับ